สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้กะทิมาเนรมิตหมายยิงปลานะตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ่อบำบัดน้ำเสียนะครับของ หมู่บ้านการเคหะนะฮะ มันเป็นน้ำที่ ที่ดำแล้วก็เสียนะ มันแนมเห็นตัวโตบ่เห็นโตปลาแต่ที่นี่ผมก็เลยสิมาลองบำบัดมึงนะฮะค่ามัน เห็นโตปลาแล้วกับปลามัน มันบ่มีกลิ่นนะ ผมก็สิทดลองนี่แหละใส่ผงนะบลูซีเพิ่นว่าบลูซีนะฮะ ก็สิใส่สองห่อนะคุณสมบัติเพิ่นว่าให้ตกแต่งปรับภูมิทัศน์น้ำนะ เห็นในอันนี้ในที่รีวิวเขาใส่กันน่ะมันสิเปลี่ยนเป็นแบบน้ำธรรมดากลายเป็นน้ำทะเลเลยครับนะ หนึ่งซองบรรจุห้าสิบกรัมนะใส่กับปริมาณน้ำในบ่อสี่ร้อยลูกบาศก์ หรือว่าสี่ร้อยตัน นะครับ แต่ผม แต่ผมที่ใส่สองห่อเลยครับนะบ่อขนาดนี้ผมที่ใส่สองห่อเลยเพื่อความเข้มข้นนะแล้วเราก็สิมาเบิ่งกันว่ามันสามารถเปลี่ยนน้ำได้อีหลีบ่นะครับน้ำมันสิใสคือเขาโฆษณาบ่นะฮะผมก็สิผสมเลยครับ ซื้อมาใน Shopee ครับซองละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะถ้าพี่น้องสนใจก็ลองเบิ่งนะฮะ เขาว่า คำแนะนำเขาว่าในการเติมครั้งแรกควรใช้ทีละน้อยๆก่อนแล้วค่อยเติมเพิ่ม จนได้ระดับความเข้มข้นที่พอใจ บลูซีจะคงสภาพอยู่ได้ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนะ หากสีเริ่มจางสามารถเติมเพิ่มได้ตลอดสำหรับบ่อขนาดเล็กให้ใช้ทีละน้อยๆโดยเริ่มใช้ปริมาณเท่าหัวไม้ขีดก่อนแล้วค่อยเพิ่มระดับความเข้มจนพอใจ นะฮะบัดขอควรระวังเขาว่าบ่อที่มีตะกอนดินตะกอนแขวนลอยเยอะน้ำขุ่นจำเป็นต้องใช้ปริมาณสูงๆตะกอนแขวนลอยตะกอนดินส่งผลให้สีน้ำออกมาแตกต่างกัน นะฮะการคำนวณปริมาณน้ำในบ่อคลาดเคลื่อนส่งผลต่อสีของบู บลูซีจางหรือสีอ่อน นะครับ ในบ่อที่มีคลอรีนหรือในสระว่ายน้ำสีจะจางลงไวต้องใช้บ่อยกว่าปกตินะฮะอืม นะ เพิ่นว่า วิธีใช้ละลายบลูซีกับน้ำในภาชนะ ยี่สิบถึงห้าสิบ ลิตร คนละลายแล้วนำไปเติมในบ่อหลายๆจุดควรเติมทีละนิดๆเพื่อดูสีก่อนและสามารถเพิ่มปริมาณให้สีเข้ม สวยขึ้นตามความชอบนะฮะ น่าสีเพียงพอนะฮะเกินเลยแหละครับ สี่ สี่ร้อยคิวนะตัวนี้ ข้างในเป็นจังซี่นะฮะเป็นคือผงข้ามนะฮะ เอาปฏิเทลงไปเลยพี่น้องมันคล้ายๆผงข้ามครับ นะมาเบิ่ง โอ้ แบบคือหมึกเลยครับ เดี๋ยวผมถี คนแต่เขาแนะนำให้ใส่ถุงมือนะฮะ โอ้ยังครับผม มาบำบัดน้ำก่อนครับ เฮ็ดน้ำให้มันใส
เอายังใส่
อ่านี่ครับผงผงปรับน้ำ สภาพน้ำ เห็นเป็นสีทะเลเลย ครับผม ลองเบิ่ง พ่อใหญ่มาอย่างน้อ
เดี๋ยวปลาไปเลี้ยง
โอ้มาเอาครับเอา นะครับพี่น้องทั้งหมด เป็นกะทิมาหาปูหาปลาคือกันครับเบิ่งเนี้ย ขอบคุณครับ
เอ้ยบ้าเอาไปเลย
เออ
เอาไปเลี้ยงไปปล่อยไปพัน
นะฮะ มาพอแล้ว มันมีปลาอย่างกันพ่อใหญ่ โอ้ปลาสลิดมันหลายบ่
อู้
มันออกไปได้พร้อมบ่
ออกเป็นสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินเลยอะ
นี่ฮะพี่น้องฮะ คนละครับ อ่ะแจกละพี่เบิ้งขนาดใหม่ยังเป็นสีข้ามเลยพี่น้อง
แหล่ๆ <laughs>
นะฮะข้ามข้าม เดี๋ยวให้ผมบำบัดน้ำก่อนเด้อสาดก่อนครับผม มันยังสิเป็นตะกินนะ เอาพี่น้อง ครับ ปลามันขิวมันบ่ อืมเห็นอ้าวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมสิสาดไประยะครับ
มันหนีแม่ปลาหนีมันนี่น่ะ
แมนครับเดี๋ยวจะบำบัดครับ ผมมีขันเนาะ
ขันอยู่แล้วขันอยู่เรื่องของเราขัน
บอกโอ้ย นี่แต่ของข้ามหมด มันอู้ตายตาย
อ๋อ
โอ้คันกับคันหัว
โอเค ครับครับเพียงกับออกซิเจน
ระวังกระเด็นใส่เจ้าของ
ว้า ตายลากงอกวะเนาะ
เอาเลยครับเอาเลย เดี๋ยวเราผมต้องว่างออกจากไอ้ท่ออะไรมา
โอ้ย มันกับพ่อตัวนี้ เดี๋ยว ให้มันกระจายบอเลยครับพี่น้อง
ขันแตกเลย ขันดีๆก็ได้ ตัดไว้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมันคันในใน ไม่ขัน
บอครับซื้อมาครับ นี่ปลานิ่นไงบ่
ก็ตอนนี้จะปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนบ่ มันคืออยู่ได้นะมันสิ
มันบ่มีหมูไปเนาะ แต่ปลาตะเพียนมัน มันกินพวก
ปลานิ่นก็หลายเลยปลานิ่น
อ่ะ
ครับที่ว่าครับ
ระวังด้วย มันปลาบอนหลายหลายพี่น้อง
โอ้ยหลายเนี่ยนี่ผลออกไปหลายแล้วมันออกไปหลาย นี่มันได้กินเหม็น
โอ้
คือกัน แต่มันใสนะครับพี่น้องแล้ว ปลากะสิบ่ค่อยมีกินมันก็สิเป็นไม้ที่ดีที่สุดแล้วครับนะ เบิ่งพี่ พี่น้องเบิ่งต้นไม้เบิ่งต้นไม้ครับผมนี่ ง่อยยิ่งสำบายเลยบัดนี้ นะฮะ
ออกไปตลาด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่แปลกๆ ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าว่าว่าได้ มันผ่านเรื่องใจ ว่าคุณนี่เขาก็ได้
ไปเดี๋ยวพี่น้องไปผสมซองที่สองครับ
ซ้
พี่น้องครับอันนี้ก็ที่ผสม ซองที่สองครับ ตัวนั้นก็ใส่ได้เครื่องบอ นะเขาที่ใส่แบบเข้มข้น ล้างออกบ่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ถุงมือก็บ่ได้ใส่ ต้องตีมันแตกด้วยครับเด้อ เพราะว่าหันตีบ่ค่อยแตก ก็ละ พี่น้องครับ อีกฝั่งนึง คันคันมันไม่ผลคันมันใสนี่ไม้นี่ที่เด็ดครับที่เด็ด โอ้เบิ่งปลาครับพี่น้องไข่ปลา
คิดว่าเราเป็น เอาอาหารมาให้บ่ ไผเลยขึ้น
<laughs> ก็ นี่สิแหละครับแถวบ้านมัน มันบ่มีหมายปลานิลพี่น้องบู๊ผมมันเสร็จก็เลยมาสร้างมาเนรมิตเบิ่ง พอได้เล่นได้ยิง
ไปทางอื่นนำแหน่ สู้
เดี๋ยวไปถามคน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไข่ไข่ป่า โอ้เบิ่งไข่ป่าครับ
สีครามสวยงาม โอ้ ปลาบ่อนบักใหญ่เลยค่ะ
สาดไปหมดแล้วครับเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวที่ทิ้งไว้จักมือหนึ่งครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานว่า มันอันนี้บ่สีน้ำมันสิเปลี่ยนบ่ครับมันสิเป็นคือจังเขาว่าบ่ น้ำตัวนี้จากน้ำสี
สกปรก
เออดำดำสกปรกเนี่ยนะครับ
ขี้ตะเลหลายหลาย
เฮา เฮาใส่ไปแล้วสองซองนะครับมันที่
เหมือนมาบำบัดเนาะ
มันที่ใสบ่นะ ไป นี่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ได้สาดไปทั่วหนองแล้วพี่น้องเอาก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆบ้างแล้วครับ โซนนี้ โซนนี้น้ำเริ่มเป็นสีฟ้าพี่น้องนะ ในความเข้มข้นสูงครับมองนี้ ปลากับมาบอนเล่นดีดีป่ะนี่ นะปลาขึ้นบอนนะครับเพราะว่า มันบำบัดน้ำเสียน้ำมั้งนะฮะเริ่มมีออกซิเจนเริ่มมีอากาศ ปลาเคยนอกน้ำบ่พ่อใหญ่ น้ำลงหลายๆมันนอกบ่
บ่ได้ครับ
มันบ่ลอยคอเนี่ยบ่ บ่ตายบ่โอ้แข็งแรงข้างนอก
มันหนามันขายมาเลยครับ
โอ้น้ำหมุนเวียนน้ำหมุนเวียน เออมันออกไปปองไหนบัดนี้ปองออก ลงทงหน้าบ่ครับบัดนี้อ๋อ ครับผมเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมสิทิ้งไว้สักพักนะครับประมาณพุ่นละเครื่องมือนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามันสิมีความเปลี่ยนแปลงบ่ นะครับ หมายยิงปลาเฮามันสิสวยงามส่ำใดนะครับติดตาม <laughs> นี่ครับเบื้องต้นไม้ครับผมโอ้น่าน่าเดี๋ยวสิได้มีหมายปลานิลน้ำเพิ่นล่ะมันหายากครับแถวบ้านมันบ่ค่อยมี ปลานิลให้ยิงครับ นะมีแต่ปลาโด เอาติดตามครับ เอาละครับพี่น้องครับหลังจากผ่านไป สามชั่วโมงนะประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับเพราะว่าผมมาเฮ็ดไว้ วังเที่ยง ตอนนี้ก็บ่ายสามกว่านะครับมาเบิ่งพี่น้องกลับมาน้ำสีฟ้าไหม ในกล่องมันอาจสีบ่ฟ้าครับแต่แต่อีหลีมันฟ้าไหม แต่มันก็มันเป็นสีฟ้าอยู่แต่มันบ่ได้ใสไหมเพราะว่า เพราะว่าน้ำเก่ามันมันดำแห้ง นะแต่ปลากระบอนครับแก นะครับเบิ่งปลาขึ้นนะ <laughs> เบิ่งมือนี่เลยครับกันผู้ใดสิไปเฮ็ดให้ใส่ถุงมือเลยล้างบ่ออกเด้อล้างออกยากแห้ง นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิจอบยิงปลาพี่น้องมันสิเห็นบ่แต่ตอนนี้ มันหน้ามันเป็นสีฟ้าสีเขียว แต่แต่มันบ่ได้ใสนะ มันบ่ทันได้ใสอู้ได้มันขึ้นจิบอยู่เดี๋ยวต้องใส่แว่นตาตัดแสงนะฮะ เดี๋ยวอ่ะหยุดไปก่อน นี่ครับพี่น้องเมืองมุมนี้ครับมันจึงสิเห็นคักนะ น้ำแบบ สีเขียวๆคล้ำๆนะพี่น้องได้การนะ เดี๋ยวที่ผ่านซองอันนี้ผ่านแว่นตาตัดแสงมันสิเห็นบ่นี่ อืมแดดก็บ่ค่อยจ้าครับพี่น้อง นะ นี่คันแนมผ่านแว่นตาตาแสง นะครับปานกับบอนอยู่พี่น้อง เป็นปลาบ่อนหลายๆนี่ปลาอันนี้สลิดอุ้ยหุ่นปลานิ่นใหญ่บ่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายจักหน่อยเบิ่ง ถ้าเกิดผมว่าอยากให้น้ำมันใสนี่ต้อง ต้องมีสารสมมีคลอรีนมาลงนะ เบิ่งที่ละปลานะสะออนปลาพี่น้อง โอ้ นะฮะเด็กการอยู่เด้ขนาดน้ำแบบดำปื้อๆครับ <laughs> เขียวได้อะพี่น้อง เออ นะครับเขียวเขียวได้ของเขาคือเขาวายหลีแต่ละ นะมือผมกับเขียวกะเลีย นี่เบิ่งเบิ่งห้อยมันเหียใส่ปูน <laughs> เอ้ยเจ้าเจ้า นี่ล่างบ่ออกครับ <laughs> จักมือวู้จังสีออกบัดนี้ อืม มาเด้อบัดนี้ต่อไปมองนี่แหละก็จะเป็นหมายยิงปลาผมบัดนี้ เออครอบครองแต่ผู้เดียว <laughs> เพราะว่าคนอื่นไม่มานะฮะ ทั้งนี้มันก็สิเป็นอันนี้โพดครับขี่ตะกอนลอยนะ แต่ทั้งนี้มันไข่แน่อยู่ นะครับ เอาละครับพี่น้องตอนนี้ก็ประจำ ตำแหน่งเรียบร้อยครับ เดี๋ยวถามมึงจังหน่อยมันสิคือปะ เพราะน้ำตอนนี้ แดดปื้อๆเลยครับ ปลากระบอนอยู่ครับ ปลานิ่นบ่ลอยไหม บ่อนแต่อันนี้ปลาสลิด น้ำก็สีเขียวเลยพี่น้องเขียว เขียวอำไพ แต่เขียวแบบเขียวแหล่ๆ เขียวบ่เห็นโตปลา เพราะน้ำมัน มันขำแห้ง เดี๋ยวตอนนี้มันฝ่าครึ้มพี่น้องเดี๋ยวถามมันแดดกันจังหน่อย นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว มือเดี๋ยวมีเวลามือแดดๆนะครับเดี๋ยวสิมาลองเบิ่งใหม่ว่า มันเสียนปลานิลบ่ นะฮะ มื้อนี้เห็นแต่ปลาสลิด ก็โดยสรุปเนาะพี่น้องสรุปแล้วก็ว่า มันสามารถเปลี่ยนสีน้ำได้อีหลีครับพี่น้อง น้ำตอนนี้ก็เป็นอันนี้เลยครับ เป็นแบบ สีเขียวสีฟ้าทะเลนะครับ ก็พี่น้องอยากอยากไปทดสอบเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งได้ครับผมใน Shopee Lazada นะพิมพ์ว่า Blue Sea นะฮะ ผมซื้อมาซองละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ ก็ ก็เฮ็ดคือผมเฮ็ดนั่นแหละนะครับผสมใส่ถังใส่คุแล้วก็สาดน้ำไปให้มันกระจายมันทั่ว นะครับทาประมาณเครื่องมือนี่ก็เห็นแล้วครับตอนนี้ ไปทั่วแล้วกระจายไปทั่วนะฮะมองนี่ขีตาเลียนมันลอยนะฮะเห็นว่าเบื้องต้นหนึ่งชัดเจน นี่ข้างนี้ ที่เป็นสีฟ้าอยู่ครับ มันเป็นบ่อน้ำที่มันใสสะอาด บ่อเขาเลี้ยงปลาบ่อที่ดูแลดีๆนะครับบ่แม่นบ่อน้ำเสียจังซี่ ก็สิแจ่มอยู่ครับ นะ สามารถเปลี่ยนสีน้ำได้อีหลีครับเป็นสีทะเลเลย นะ สำหรับ คลิปนี้ก็จบบ่สวยปานใดนะครับเพราะว่าบ่ได้ยิงปลา มันบ่แดดนะมันครึ้มนะครับแล้วก็ ก็บ่ทันได้จอบนะเดี๋ยวคัน คันมีโอกาสก็สิมาจอบยิงเอาแม่ใหญ่นะปลานิลเนาะครับเนาะ อุ้ยหุ่นขึ้นอุ้ย นะครับเราต้องมาจอบเงียบๆนิ่งๆนะฮะอันนี้ก็เป็นการให้เห็นว่า เฮามันสามารถเนรมิต หมายปลานิลได้นะฮะ ครับนี่เกิดขึ้นแล้วนะแล้วแล้วผมก็มีบ่อยิงปลานิลส่วนตัวบุญเด้ส่วนตัว นะฮะ เพราะว่าคนอื่นเขาบ่ค่อยมาเล่นมายิงเพราะมันกินบ่ได้พี่น้องมันเหม็นนะครับมันเหม็น อืม เอาสำหรับ คลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ